ต้นนี้สายพันธุ์กระดุมทอง นะครับ ที่นี่มีหลายสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวพาไปชมทีละสายพันธุ์นะครับ ว่าแปลงภูตะวันแปลงนี้เราปลูกสายพันธุ์อะไรบ้างอ่ะนี่ ชุดแรกนะครับ นี่เป็นสายพันธุ์กระดุมทอง นะครับ กระดุมลูกจะกลมนะครับ แต่ลูกจะเล็กนิดนึง นะครับ นี่กระดุมนะครับต้นแรก นะครับ มาอีกต้นหนึ่ง นะครับ ตรงนี้กลุ่มของพวงมณี นะครับ นี่เป็นตระกูลของพวงมณีนะครับ ทุเรียน นะครับ แปลงภูตะวันชุมพรนะครับ เป็นพวงมณี นะครับต้นนี้หมอนทองนะครับต้นนี้หมอนทอง นะครับต้นนี้ก็หมอนทอง นะครับแปลงนี้หลายสายพันธุ์ด้วยกัน นะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์หมอนทอง นะครับอ่ะต่อมาต้นอื่น มาดูนกกระจิบกันนะครับ วันนี้ นะครับ สายพันธุ์นกกระจิบ นะครับอ่ะดอกมากเห็นไหม ลูกเต็มเลยนะครับ นี่เป็นนกกระจิบ นะครับ นกกระจิบร่องพูจะออกสีเหลืองๆนิดๆนะครับ ถ้าร่องพูไม่เป็นสีเหลืองๆไม่ใช่นกกระจิบ นะครับ นี่เป็นสายพันธุ์นกกระจิบ นะครับ มาต้นหนึ่งฮะ ต้นนี้ก็เป็นพวงมณี นะครับ ดอกมากเห็นไหม นะครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยภูตะวันนะครับ ที่เข้าสู่ ต้นทุเรียนนะครับ นี่เป็นพวงมณีนะครับต้นนี้ นะครับ มีพวงมณีมีนกกระจิบ นะครับ มีกระดุมมีหลายๆสายพันธุ์นะครับแปลงนี้ปลูกรวมเพื่อสาธิตให้เกษตรกรได้ดูนะครับ ว่าสายพันธุ์ทุเรียนที่เหมาะแก่การปลูก มากที่สุดก็เป็นสายพันธุ์หมอนทอง นะครับอ่ะตอนนี้ต้นนึงก็เป็นกระดุม นะครับ นี่เป็นกระดุมเห็นไหม ดูอย่างแบบนี้นะครับ ปูจะเต็มนะครับ กระดุม นะครับ นี่เป็นกระดุม นะครับ นี่ใกล้จะสุกแล้ว นะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็น พันธุ์หมอนทอง ครับนี่ก็เป็นพันธุ์หมอนทอง นะครับแปลงนี้ ปลูกรวมๆกันหลายสายพันธุ์อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูต่อ นะครับเอาต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์นกกระจิบ นะครับ นี่เป็นนกกระจิบนะครับร่องพูจะออกสีเหลืองๆนะครับ เป็นพันธุ์สายพันธุ์นกกระจิบนะครับ เดี๋ยวเดินมาดูต่อ นะครับ เพราะว่าแปลงนี้ ทำทุเรียนแปลงสาธิต พันธุ์ทุเรียนมี10 กว่าสายพันธุ์ด้วยกัน นะครับ อ่ะ นะครับ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ภูตะวัน นะครับอ่ะนี่ต้นหนึ่งนะครับ ดู นะครับ นี่พันธุ์ทุเรียนนะครับ จริงๆต้นนี้ นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์หนึ่ง นะครับ ตรงนี้เป็นหมอนเขียวหรือเรียกหมอนเม็ดนะครับ อีกต้นหนึ่ง อ่ะมาต้นนี้ต่อ นะครับต้นนี้ก็สายพันธุ์ชะนี นะครับ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ภูตะวันนะครับ วันนี้ก็จะมาฉีด ฮอร์โมนซุปเปอร์โกบำรุง นะครับ ต้นทุเรียน นะครับ หลายๆ สายพันธุ์นะครับ ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร นะครับ นี่เป็นผลงานของปุ๋ยอินทรีย์ภูตะวันนะครับ ซึ่งเราทำทุเรียนแปลงนี้หลากหลายสายพันธุ์ นะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ชมได้ดู นะครับ และแนะนำนะครับใครจะปลูกให้ปลูกทุเรียนตลาด นะครับ ก็คือพันธุ์หมอนทองแบบนี้นะครับ พันธุ์หมอนทองแบบนี้เป็นทุเรียนตลาดนะครับ เข้าตรงไหนขายได้ทั้งหมด นะครับ แต่ถ้าเราปลูกสายพันธุ์อื่น บางครั้ง ขายไม่ได้นะครับลองไม่ซื้อพ่อค้าไม่ซื้อ เราก็ต้องจัดจำหน่ายเอง นะครับ แต่ถ้าพันธุ์หมอนทองแบบนี้ นะครับ พ่อค้าซื้อแน่นอน นะครับพ่อค้าซื้อตลอดนะครับ รับซื้อ นะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์หมอนทอง นะครับ สายพันธุ์หมอนทองนะครับทุเรียนอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นกลุ่มของเบญจพรรณ นะครับ กลุ่มของเบญจพรรณอีกต้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นพวงมณี นะครับ คนกินชอบนะครับพวงมณีลูกเล็กกินอร่อย เนื้ออร่อย นะครับ แต่ว่าตลาดนะครับไม่ต้องการ นะครับเนี่ยสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการคือแบบนี้ เห็นไหมผิวเขียวผิวสวยนะครับภูเต็มนะครับ นี่คือหมอนทอง นะครับ เป็นที่ต้องการของตลาด นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม นะครับ ในการทำทุเรียนให้มีคุณภาพ นะครับ เพราะว่าทุเรียนที่จะมีคุณภาพได้ ต้องมีธาตุสารนั้นครบตามที่พืชต้องการ นะครับ ไม่ว่าธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม อย่าลืมนะครับ เข้ากดไลค์กดแชร์ดูวิชาการได้ในช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมใน YouTube ครับ